ในโอกาสครบรอบ 20 ปี UN Global Compact สมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย จัดงาน GCNT Forum 2020 Thailand Business Leadership for SDGs ครั้งแรกของประเทศไทยในการรวมสุดยอดผู้นำจากทุกภาคส่วนกว่า 200 องค์กร ผนึกกำลังฟื้นฟูเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด-19 และเดินหน้าธุรกิจไทยอย่างยั่งยืน
We are really grateful to the Global Compact Network in Thailand for organizing this event. Brings the business leaders, civil society, government, and the UN together, which demonstrates collective action and also our shared responsibility towards advancing the SDGs, helping in coming together and taking the country forward, which we believe is extremely critical. We as the UN bring to bear the global best practice, science-based solutions and technical expertise to address some of these development challenges together with the private sector to advance and achieve the SDGs.
ในการแก้ไขปัญหาโควิดกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนจะอาศัยเพียงภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาก็คงจะไม่เพียงพอถึงเวลาที่เราจะต้องรวมพลังกันทุกภาคส่วนช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันสมทบกับภาครัฐในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยแล้วก็บรรลุเป้าหมายแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืน
สมาคม Global Compact ทั่วโลกก็มีมากกว่าถึง 60 สมาคมแต่ละประเทศเนี่ยก็ประสานกับรัฐบาลภาคประชาสังคมของประเทศเราเอง สิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำทุกปีและต่อเนื่องเนี่ยคือเราต้องสร้างความตระหนักรู้ แบ่งปันองค์ความรู้ด้านความยั่งยืน ตลอดทั้งระบบห่วงโซ่อุปทานของสมาชิก ตลอดจนผนึกกำลังฟื้นฟูเศรษฐกิจภายใต้ 17 ข้อ SDG เสริมสร้างความยั่งยืนอย่างมีประสิทธิภาพเป็นรูปธรรม สร้างพลังอันยิ่งใหญ่ในการขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลง
อีกหนึ่งความมุ่งมั่นครั้งสำคัญในการร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อโลกที่ดีกว่าเดิม